ขอบคุณนะครับ ทุ่งชัยพิทยาราชมังคลาภิเษกชื่อทีมว่า ทุ่งทองกวาวเสียงสวรรค์นะครับ ต่อไปนะครับกำลังจะสวนขึ้นก็คือ รุ่นใหญ่จากพี่น้องหนองมะฮาดร่วมใจนะครับ เอา เป็นหยัง <laughs> ขอบคุณนะครับจากทพลและ ขอบคุณทางทีม หนองมะฮาดร่วมใจนะครับ ครับผม
ขอเป็นกำลังใจให้กับ ทีมหนองมะฮาดแล้วก็ทุกๆทีมนะครับ
นำทีมโดยท่าน ในโอกาสนี้เรียนเชิญรองพุทธิพงศ์ปฐมบุตรนะครับจับฉลากประเภทยุวชนครับผม
ครับเป็นระดับต่อไป
ครับผม
ถัดจาก แม่บ้านหนองมะฮาดนะครับ ทีมยุวชนมีทั้งหมด4ทีมนะครับ ตอนนี้ทีมจากทุ่งชัยพิทยาราชมังคลาภิเษกก็กำลัง
ถ้ามีรางวัลพิเศษนะครับจากทพรนะครับเชิญครับ
ท่านใด ที่ มีความประสงค์จะมอบรางวัลพิเศษให้กับลูกๆจากโรงเรียนทุ่งชัยพิทยาราชมังคลาภิเษก ก็เรียนเชิญเลยนะครับมาที่หลายื่นให้ยัง
ครับโรงเรียนลำดับต่อไปนะครับเป็น
กรรมการทุกท่าน พวกกับผมทีมงานสรภัญญะหนองมหาร่วมใจจะมาขับลองสรภัญญะทั้งหมด3บทกลอนกลอนที่1กลอนไหว้ครูกลอนที่2กลอนบุญมหากฐินกลอนที่3กลอนล่าขอเชิญรับชมได้แล้วครับ พ่อแม่ครูอาจารย์ฟังลูกหลานสารพัน กราบลงให้พร้อมกันสารพันจะไหว้ครู สาธุคุณอาจารย์จงรับการแต่งกวี น้อมลงอัญชลีคุณความดีของอาจารย์10 นิ้วขอไว้วานคุณอาจารย์จงคุ้มครอง พ่อแม่ท่านทั้งสองครับประคองขอเทิดทูน สาธุ ผู้มีคุณช่วยเกื้อกูลเลี้ยงลูกมา กราบลงน้อมวันทาลุงนา โปรดอภัย บัดนี้จะได้กล่าวถึงเรื่องราวองค์กฐิน พอสิ้นพรรษาการ ทุกหมู่บ้านเริ่มทำทาน กฐินเริ่มทำการ ทุกหมู่บ้านสืบต่อมา ย้อนกล่าวคลังพุทธการ เศรษฐีทานสร้างกฐิน เตรียมสิ่งของกินทาน บอกชาวบ้านให้รู้กัน เพื่อนพ้องมารวมงาน ทานชื่นบานในกองบุญ คุณท่านพ่อเศรษฐี ท่านยินดีกับทุกคน ให้มารวมกุศล ทุกทุกคนได้ทำทาน กล่าวถึงตินหน้าบ้าน คนจันทานผู้ต้อยตาม ยินคำท่านเศรษฐี ท่านยินดีให้ร่วมบุญ แต่ทุนเราไม่มี แสนสมทีหมดปัญญา คิดแล้วก็โศกา อานิจจาเราจันทาน กล่าวถึงตีนหน้าบ้านน้อย ชายคนพอยผู้ต้อยตาม อยู่นำพ่อเศรษฐีทำได้ยินคำพ่อกล่าวเบา เขาสิเข้าห่วมกระถิน ตินหน้าบ้านหัวใจด้านด้านดินอยากทำรวมห่วมกองบุญ แต่บ่มีทุนทรัพย์สิห่วมบุญจังใดได้ คิดขึ้นมาตินหน้าบ้านกะเลยให้ น้ำตาไหลการบ่อยู่ โอ้ยเดนอ หัวใจไกวพอปานอู มืออื่นเด้อมืออื่นเศร้า เขาสิเข้าว่าห่วมทาน เหลียวเห็นซุ้มไทยบ้านเขาใส่ใจสบายโก บาดว่าตัวคนจันทานอยากห่วมบุญผจญให้ น้ำตาไหล นองหน้าคิดขึ้นมาหัวใจนั่นกะแห้งเหี่ยว โอ้ยเดนอ เบิดต้นโต มีผ้านุ่งอยู่ผืนเดียว สีน้ำไปเที่ยวค้าขายผ้าเข้าห่วมทาน ว่าแล้วหยิบใบตองมานุ่งแทนเสื้อผ้า จังเฝ้าแลนไปหาขาย พ่อแม่เอ้ยซื้อผ้าผมแน่เด้อครับนับว่าสวยเต็มที่แล้ว เสียงแซวแซวฝูงหมู่คนเข้าทวง ห้องอยู่ตามถนนหลวงว่าคนบ้าขายผ้าพร แต่ความหวังบ่หยุดย่อนแม้นสิถึกเยาะเย้ยบ่เคยย่านว่าสิอาย จุดประสงค์หวังแค่เงินซื้อได้ ให้ส่งเย็บจีวรผืนบ่ได้หวังอีหยังหลายอันอื่นโตสิหาได้ หมายว่าเฮาเป็นแค่เพียงคนใส่ อาศัยนุ่งใบตองพอห้องก้นให้คนสา สาธุเด้อด้วยเดชะบุญพลา ได้ทานเข้มและได้ที่หมายร่วมห่วมทาน ตินนาบานกาเลยได้อานิสงส์อันยิ่งใหญ่ เพียงทานเข้มและได้พลาล้นลื่นประมาณ ส่วนว่าเจ้าภาพทานผู้สร้างแต่งแป้งกฐิน มีเครื่องกินของครบบ่ขาดหยังทั้งสิ้น บุญกฐินต้องได้อานิสงส์มากมาย หลายเท่าเจ้าพันทอ บุญกฐินนั้นนอบุญไพหลายจังเหตุใด กฐินสร้างเม่นแต่งทานเม่นแต่งทาน เอ่ยนี่น้อง 10 นิ้วขอวันทาคืนเคหาทินสถาน ลาแก้วสามประการคุณสินทานนำคุ้มครอง วันทาขอลาทานคุณอาจารย์ผู้ทรงศีล ลาทินสถานที่ให้เจริญดีดังเมืองสวรรค์ ลาทานกรรมการที่เชี่ยวชาญในคำกลอน ขอพรอันประเสริฐจงบังเกิดแก่ทุกท่าน เจ้าภาพผู้จัดงานสุขสำราญวันและคืน หมื่นพรพันระนาหมู่เทวาช่วยคุ้มภัย ขอให้ทุกทุกท่านมาร่วมงานจงสุขสันต์ คณะมุสารพันทุกทุกท่านโชคดีเอ่ย
ครับจบแล้วนะครับหนองมะฮาดร่วมใจนะครับขอบคุณอีกครั้งหนึ่งครับผม